เพื่อนๆวันนี้เราก็มีอาหารปลา ซึ่งได้จาก แหน เขียวๆซึ่งเป็นต้นเล็กๆแล้วก็มี EM มาใส่ในน้ำด้วย เพื่อจะรักษาน้ำ ไม่ให้มันเสีย EM นี่ก็มีหลายอย่าง ซึ่งอาจจะ มีทั้ง EM ก้อน EM ที่เป็นน้ำ ก็แต่ละสูตรก็ ไม่เหมือนกัน สำหรับ EM ที่ทำนี่ก็ทำมาจาก หน่อไม้ แล้วก็ ผักบุ้งหรือผักใบเขียว แล้วก็ต้นกล้วยสับ หน่อไม้นี่ก็เป็นเปลือกหน่อไม้ค่ะที่เราไปเก็บมาจากตลาดมาสับ แล้วก็ใช้กากน้ำตาล เราก็จะหมัก บางคนก็หมัก เป็นปีบางคนก็หมักแค่เดือนสองเดือนก็ใช้ได้ แล้วก็เติมน้ำไปประมาณ10 ขัน 10 ลิตรอะไรประมาณนี้แล้วเราก็กรองเอาไว้ จนหนอนขึ้น แล้วก็หายไปเราเอามาใช้ได้ จะเอาไปปลูก ต้นไม้ก็ งาม เพราะว่ามันเหมือนกับ เป็นปุ๋ย ที่เร่งต้นไม้ให้งอกงามได้ดีนะคะ พอเราให้สาหร่ายไป ก็จะมีพวกปลานิล ปลาสวาย แล้วก็ปลาทับทิมที่ชอบกินพืช ก็จะ มาอ้าปากกินอย่างมีความสุข แล้วก็พวกสาหร่ายพวกนี้ พวกแหนนี่ก็ จะไม่ทำให้น้ำเสีย อันนี้ก็เป็นการ เลี้ยงปลาในบ่อดิน ซึ่ง เป็นน้ำที่ ไม่มีการไหลเวียน แต่เจาะถึงตาน้ำ พอให้ไปสัก เกือบชั่วโมง สาหร่ายก็เริ่มเหลือน้อยลงแล้ว อันนี้คือหลักการ เลี้ยงปลาแบบ ประหยัด แล้วก็ ทำให้น้ำเสียน้อยที่สุด สำหรับการเลี้ยงปลานะคะ หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการ ที่เรามีขี้วัวสด แล้วก็ฟาง เราก็จะมาทับกันเป็น ชั้นๆทำเอาไว้ให้ เป็นอาหารด้วย แล้วก็เป็นปุ๋ย รักษาน้ำด้วยนะคะ การทำก็มีหลายวิธีเราก็ลองเก็บเอามา ใช้ เป็นความรู้ของเรานะคะ อันนี้เริ่มสงบแล้ว เริ่มอิ่มกันแล้ว ก็เลยมาลอยหัว เรามองแล้วก็ชื่นใจ มันอ้าปากแล้วก็ค่อยๆดูด เอา แหนเข้าปากเพลินเลย ก็อันนี้ก็เลี้ยงกันที่ ท่าแค ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้ก็ เป็นปลาทับทิม แต่ในบ่อนี้มันมีหลายอย่าง นอกจากปลากินพืชแล้วก็ยังมีปลา ช่อนปลา นิลปลาดุก สรุปแล้วในบ่อนี้ก็มีทั้งปลาที่กินเนื้อ ปลาที่กินพืช แล้วก็ สัตว์เล็กเล็กอีก มากมาย สำหรับ การเก็บภาพมาให้ดูช่วงนี้ก็เริ่มสงบ เสงี่ยมเพราะเริ่มอิ่มแล้ว จอกแหน แพนต้อนเล็กๆก็หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะ ฝาก มาให้เพื่อนดูประมาณนี้นะคะ จาก ท่าแคลพบุรี ซึ่งเราก็ทำแบบง่ายๆ เอาไว้พบกันโอกาสหน้านะคะจากสาธุChannel สวัสดีค่ะ